รถไฟในตำนานของญี่ปุ่น Kiha40 และ Kiha48 กำลังจะฟื้นคืนชีพบนรางของไทยค่ะ คาดว่าเดือนธันวาคมนี้คนไทยได้ใช้แน่นอน การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เดินหน้าโครงการปรับปรุงรถดีเซลราง Kiha40 และ Kiha48 ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อเตรียมให้บริการภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ รถไฟรุ่นนี้มีอายุการใช้งานยาวนานกว่า สี่สิบ ปีในประเทศญี่ปุ่น เคยให้บริการในเส้นทางภูมิภาคอาคิตะ โทโฮคุ ซึ่งมีอากาศหนาวจัดและหิมะตกหนัก การนำมาใช้ในไทยจึงต้องมีการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งระบบวิศวกรรมและความปลอดภัยเพิ่มเติมด้วย ซึ่งสิ่งที่รฟท.ต้องมีการปรับปรุงสำคัญได้แก่ ระบบปรับอากาศ จากที่ออกแบบมาสำหรับอากาศหนาว ต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่ ปรับช่องลมเย็น คอยลมร้อนเย็น เพื่อให้เหมาะสำหรับอากาศร้อนในไทยมากขึ้น รวมถึงการทดสอบสมรรถนะ นั่นคือ ทั้งระยะห้ามล้อ อัตราเร่ง และแรงสั่นสะเทือน รวมถึงระบบโครงสร้างและตัวถัง ที่มีการซ่อมบำรุง และเสริมความแข็งแรง เพื่อยืดอายุการใช้งานไปอีกหลายปี ในส่วนของแผนการใช้งาน สำหรับรถไฟ สี่ คันแรก จะถูกนำมาใช้บริการในเส้นทาง ดอนเมืองอยุธยา ซึ่งเป็นเส้นทางยอดนิยมของคนไทย และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพราะอยุธยาเป็นเมืองมรดกโลกที่มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์มากมาย การนำคิฮากลับมาใช้ไม่เพียงช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง แต่ถูกมองว่าเป็นเสน่ห์ใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ เพราะหลายคนอยากสัมผัสกับบรรยากาศรถไฟญี่ปุ่นที่มาวิ่งในประเทศไทยค่ะ ซึ่งถือว่าจะเป็นการเพิ่มมิติทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว คาดว่าจะช่วยเพิ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นที่อยากย้อนรำลึกถึงบรรยากาศรถไฟบ้านเกิด หรือเป็นการเสริมรายได้ชุมชนท้องถิ่น และการเสริมสร้างทางเลือกใหม่ให้สำหรับคนไทยที่อยากได้รถไฟมาตรฐานดีราคาย่อมเยาด้วย สรุปแล้วนะคะ รถไฟ Kiha สี่สิบ และ สี่สิบแปด นั้นกำลังจะใช้ได้จริงบนรางไทยเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งจะวิ่งเส้นทางดอนเมืองอยุธยาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการปูรากฐานระบบรางใหม่ในการดึงดูดนักท่องเที่ยว รวมถึงสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในอนาคตด้วย